สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel นะครับ กับผมเจมส์เจ้าพระยานะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเราอยู่กันกับ All Star นะครับ ซึ่งตัวละครที่เราจะรีวิวกันในวันนี้ก็คือเจ้าเจนอสนี่เองนะครับ ซึ่ง สำหรับตัวละครเจนอสนะครับก็จะ เป็นตัวละคร meta นะครับ ซึ่ง เห็นเขาว่ากันว่าณปัจจุบันนะครับ มันก็มี เจ้า ควินซี่นะครับที่มาแบบ มาแรงแซงหน้าเจนอสซึ่ง อันนี้ตามตรงนะครับ ตัวผมเองยังไม่ได้ลองเล่นเจ้าควินซี่นั่นเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำตัวละครไว้เลยนะครับสำหรับควินซี่นะ ก็ วันนี้ขอเป็นเจนอสก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปเก็บตัวละครทำควินซี่ขึ้นมาแล้วกันเนาะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ พอดี ยังคงไม่สบายอยู่นะจ๊ะแล้วก็ หายไป 2-3 วันนะครับ ที่ไม่ได้ stream นะก็ หนีไปเที่ยวมานะครับ ไม่ใช่ไปทำธุระอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตามตรงเลยคือไปเที่ยวมานะครับ ไปเที่ยวเกาะล้าน เดี๋ยวผมจะ ขอดูข้อมูลนะครับสำหรับตัวละครเจ้า เจนอสนี่นิดนึงนะ ก็ เบื้องต้นนะครับคือเจนอสเนี่ยส่วนตัวผมนะที่ผมใช้นะครับก็คือ ลง story นะครับใน เรียกว่าทุกด่านแหละนะครับ แล้วก็ เป็นตัวต้นเกมที่ดีนะ ส่วนในเรื่องของ Infinity นะครับ ส่วนในเรื่องของ Infinity ก็ ผมว่ามันโอเคแหละสำหรับ In เพราะด้วยส่วนตัวที่ผมเอามันลงเนี่ย มันก็ 30 wave นะครับ เฉพาะเจนอสนะวางเจนอส8ตัวนะครับ ก็ไปได้ชิวๆนะครับ 30 wave แรกนะ เจนอสนะครับณปัจจุบันก็ยังคงเป็นตัว meta อยู่นะครับสำหรับโหมด story ฉะนั้น ผมจะเอามันไป เล่นในโหมด story แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวด่านที่จะเล่นในวันนี้ผมขอเป็น stage ที่ 6 นะครับ เพื่อ เก็บตัวละครสำหรับทำตัวละครจากโจโจ้ด้วยนะครับ Starboy นะครับบรีควียมนะ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยว ในเกมนี้นะครับผมก็จะมี เจนอสนะครับเป็นตัวหลักนะก็คือเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า เฮ้ยมันน่าเล่นไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ซึ่ง รับประกันว่ามันน่าเล่นแน่นอนนะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ส่วน ผู้เล่นที่ เล่นอยู่แล้วก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าเจนอสแม่งแบบ ต้นเกมคือ OP มากๆนะครับ มีอะไรที่ผมเอามาอีก มี CEO นะครับ เป็นตัวปั๊มตังนะ แล้วก็เป็นตัวปั๊มตังตัวใหม่นะครับ ซึ่ง ปั๊มตังได้แบบ โคตรโหด ผมจะเริ่มจากวางเจนอสก่อนนะครับ เราจะเล่นกันในโหมด EX นะครับ โหมดยากนะจ๊ะ ชื่อผู้สร้างแมป แล้วก็ พวกนี้มันคืออะไรครับ มันน่าจะเกี่ยวอะไรสักอย่างกับโจโจ้ละมั้ง คือ ผมไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยรู้จักตัวละครนะสำหรับโจโจ้นะครับ อ่ะ wave แรกออกมากันแล้วนะครับ ก็ เจนอสของผมก็จะใส่ออฟไฟนะครับ ซึ่ง ออฟไฟเนี่ยจะแก้ความเข้าใจผิดสำหรับผู้เล่นบางท่านนะครับออฟไฟไม่ใช่ทำให้ damage คูณ 2 ทั้งหมดนะครับ ทำให้ damage ออฟไฟเนี่ยทำให้ damage ตั้งต้นคูณ 2 เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ damage ทั้งหมดนะ เฉพาะ damage ตั้งต้นนะครับ ฉะนั้นการที่จะนำมันไปใส่กับใครอะไรยังไงก็ คุ้มสุดก็คือ damage ตั้งต้นสูงสุดนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอัพไว้1ขั้นก่อนนะครับ damage 800 นะ ตัวนี้เวล 97 นะครับ แล้วก็นี่นะครับสำหรับเซเบอร์นะ เพิ่งถูกอัปเดตเป็น 5 ดาวนะครับ ก็ จำนวนเงินที่ทำได้นะลดลงนะครับต่อ wave แต่ว่าตัวละครสามารถโจมตีได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระยะที่ค่อนข้างไกลเลยเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าวันจันทร์หน้านะ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับ วางตัวปั๊มตังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะเอา หนวดดำมาวางด้วยนะครับ เพื่อสโลว์ศัตรูนะ แล้วก็จะมี ซันจินะครับไว้ทำ damage เผาไหม้นะครับ ให้กับศัตรูทั้งหลายแหล่ wave ที่ 4 แล้วนะครับ ก็ ถือว่าไปแบบ ค่อนข้างไวแหละเนาะไวไหมผมว่าไวอยู่นะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ โดยตัวละครปั๊มตังทั่วไปเนี่ย มันจะไม่ทำ damage นะครับ ก็จะมี เซเบอร์นะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในตอนนี้นะทำ damage แบบ ไม่ขี้เหร่นะครับ damage อยู่หลักหมื่นเลยนะ จัดว่าเอาเรื่อง ผมลืมอัปเกรด โดยเจนอสนะครับ เราก็จะอัพมันไว้ถึงขั้น 3 ก่อนนะครับ เพื่อ ให้ความเร็วโจมตีเนี่ยยังคงเป็น 1 วิอยู่นะครับ ถ้าอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะบวกไปอีก 3 วิจะกลายเป็น 4 วินะครับ แต่ถามว่า damage คุ้มกันไหม ถ้าอัพขึ้นแค่ขั้น 4 ไม่คุ้มนะครับ ตอนนี้เราตี 1 วิใช่ไหม1วิ 2,000 ใช่ไหมครับ1วิ 2,300 ถ้าเราอัปเกรดไปเนี่ยมันจะกลายเป็น 7,800 นะครับ 7,800 แต่ตี 4 วินะครับ ถ้า 2,300 ตี 4 วิก็เป็น 8,000 กว่านะครับ ฉะนั้น แนะนำว่าถ้าจะอัพต่อเนี่ยต้องมีตังพออัพให้เต็มนะครับ ถึงจะคุ้มนะ งั้นระหว่างนี้ผมจะชิวๆกับ ตัวปั๊มตังของผมไปก่อนนะครับ เราอัพไปถึงสัก อัพให้มันอยู่ในระดับที่ ค่าอัพกับตรงนี้มันเกินกันแล้วกันนะครับ หรือเปล่าหรือผมควรลงตัวต่อ ไม่ เราอย่าไขว้เขวนะครับเดี๋ยวเราจะอัพมันต่อนะ เราจะอัพมันต่อไป นะผมขอเปิด ดนตรีสักนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้ไม่เงียบเหงานะจ๊ะ อ่ะ โอเคครับก็ อันนี้ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับหาก ชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับหรืออยากให้เราทำแนวไหนนะครับก็บอกมาได้นะแล้วก็ตัวละครตัวไหนนะครับ พี่ผมอยากให้พี่ทำตัวละครตัวนี้อยากรู้ข้อมูลของมันนะครับก็เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปอธิบายให้นะครับเพราะตัวละครบางตัวเนี่ยมันจะมี skill ของมันนะครับซึ่งหลายคนจะงงกับ skill ของมัน อย่างคลิปหนวดดำที่เราทำคราวก่อนนะครับก็ได้เห็นกันแล้วนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวหนวดดำเนี่ยครับมัน ใช้คำว่าไงดีอะ มันแบบว่า skill ของมันอ่ะมันไม่หมดนะครับก็คือหลายคนแบบเอ้ยพี่หนวดดำมันต้องวางเยอะๆนะเพราะว่ามัน ไม่งั้นเดี๋ยว slow ไปแล้ว slow มันหมดนะครับซึ่งของ skill ของหนวดดำเนี่ย ควรวางเยอะครับเพราะว่ามันตีช้าจะได้โดนทุกตัวนะแต่เรื่องของ skill เนี่ยมันโดนแล้วติดเลยติดจนกว่ามอนจะตายนะครับ อ๋อแล้วก็มันมี bug เล็กๆนะครับสำหรับ โทโดโรกินะครับก็คือ skill แช่แข็งของไอ้เจ้าโทโดเนี่ย มันทำให้มอนอะ ต้านสถานะ slow ของหนวดดำซึ่งผมไม่รู้ว่า bug นี้เขาแก้หรือยังหรือมันอาจจะไม่ใช่ bug นะครับอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาเองหรือเปล่า ก็ไม่ทราบได้นะครับ วางหนวดดำตั้งรัดเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนที่เราทำคลิปไว้ตอนนั้นนะครับ โอเคนะแล้วก็ นี่เรามีหนวดดำไว้ slow แล้วนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม ซันจิลงตรงนี้แล้วกัน <coughs> ซันจิเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage เผาไหม้คือ แรงสุดนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะรู้สึกจะแรงสุดแล้วนะครับทำ damage เผาไหม้ได้แรงที่สุดในเกมในตอนนี้ ตัวที่ทำ damage เลือดไหลแรงสุดในตอนนี้ก็เป็นกัตนะครับจากเวิร์กเซิร์กนะ ส่วนตัวที่ทำ damage พิษแรงสุดนะครับก็เวนอมแน่นอนครับเพราะตอนนี้มีตัวติดพิษตัวเดียว ติดไฟซันจิอ๋อแล้วก็ในส่วนของเปลวไฟสีดำครับหรือเทวีสุริยานะครับก็อิทาจิแน่นอนนะครับแรงสุด damage เผาไหม้ ปกติเนี่ยมันอยู่ที่5วิใช่ไหม แต่ไอเทวีสุริยาของอิทาจิเนี่ยมันจะติดที่20วินะครับ damage รวมๆก็2ล้านกว่านะครับถ้าเวลตันนะ โอเคครับแล้วก็ เพียงเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวผมลง อันนี้ไว้ตัวหนึ่งนะครับ ให้มันเคลียร์ wave ได้ไวขึ้น กิมจอนี่ก็เป็นตัว meta นะครับกิมจอก็เป็นตัว meta นะแต่ว่า หลายคนบอกว่ามันไม่เก่งนะครับแต่เดี๋ยวลองดูนะลองพิจารณาดูเอาแล้วกันว่ามันเก่งไม่เก่ง เฮ้ยช่างมันดีกว่าผมไว้คลิปของมันเองเดี๋ยวไว้คลิปของมันเองค่อยทำนะครับกิมจอ เราอย่าไปพูดถึงตัวละครตัวอื่นเยอะนะครับเดี๋ยวพระเอกของคลิปจะน้อยใจ อันนี้ก็ wave สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว จบ wave 15ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะจ๊ะ ในตอนนี้ก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากสำหรับด่านนี้นะแต่ว่า พอขึ้น stage 6เนี่ยเจนอสตัวเดียวเนี่ยนะครับจะวางแบบเจนอส8ตัวเนี่ยก็ ผมว่ามันเริ่มเอาไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ stage 6ขึ้นไปนะก็ต้องมีตัวอื่นมาช่วยนะครับซึ่งมันแน่อยู่แล้วล่ะมันไม่มีใครวาง เพียวๆอยู่แล้ว แต่ช็อตนี้ถ้าเกิดเราวางเจนอสตรงนี้6ตัวนะครับแล้วก็มีหนวดดำอยู่ตัวอื่นไม่ต้องมีก็ได้นะครับ งั้นยังไงดีเดี๋ยวผมจะโบกมือลากิมจอไปเลย อ่ะโบกมือลากิมจอไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ะบอสออกมาแล้วนะครับก็ เฉพาะ damage ลดเลือดนะครับ ของซันจิบวกกับโดนเตะซ้ำๆนะครับก็ยุบไปไม่ใช่น้อยแล้ว อันนี้เจนอสยังไม่ได้ตีมาเลยนะครับอ่ะเนี่ยเจนอสเริ่มตีแล้ว เจนอสเริ่มตีแล้วนะครับก็เลือดลงไวมากนะครับ นี่เจนอสผมไม่ได้อัพตันด้วยนะ ไหนลองดูเนี่ยถ้าอัพเต็ม 27,000 นะครับกับเวล 97 นะ ได้อยู่เยอะเอาจริงๆ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็ จบคลิปแล้วนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะสำหรับคลิปของ All Star นะครับ